สวัสดีครับอยู่กับช่องบ่าวซ่ำน้อย Channel มื้อนี้เสาร์วันพฤหัส ที่ สิบห้า เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ นี่นะครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือโคกกระเทิบหรือว่าตลาดนัดโคกระบือศรีธาตุนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรถนายฮ้อยเพิ่นนะครับนี่ คุณนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาฟัง ราคาควายมาอัปเดตราคาควายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ บรรยากาศตลาด เข้าไปเบิ่ง ราคากันเลยเนาะครับ นี่ครับเอาแม่นี่ก่อนเลยนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับ แม่นี่ความสูงหลายปานใดครับนี่
บ่ได้วัดเบิ่งครับ
ประมาณเห็นนะครับ
ร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
สามสิบบวกเด้อครับนี่ ร้อยสามสิบบวกเด้อครับนี่ นี่ครับเบิ่งหน้าตาก่อนเด้อครับนี่ ครับหน้าตาเพิ่นหน้าโหนกเด้อครับ ตาแต้มแก้มจ้ำคิ้วขาวมีเบิดเนาะครับนี่ นี่นะครับ
บ่มีแต่แขวเทิงครับกล้วย
บ่มีแต่แขวเทิง นี่นะครับเบิ่งเอาเด้อครับมีตำหนิบ่มีแขวเทิง
ครับผม
แม่นนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับนี่ หนาวคักหลายครับ เบิ่งครับบ้อง ขาขาวเด้อครับขาดกำไรบ่มีนะครับนี่ ความสูงประมาณสามสิบบวกเด้อครับนี่ เบิ่งครับลำตัวเพิ่น เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับนี่ สิเปิดไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไว้สิบสี่ห้าพันครับ
สิบหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ลูกตัวใดครับนี่
ลูกหยกมงคลครับ
มีใบหลอดบ่ครับนี่
นี่ครับ
ใบหลอดครบเด้อครับนี่
ครับผมรับประกันตัวอย่าง
รับประกันเด้อครับ
สีตะวันบ่มีแขวเทิง
ประกันตำหนิเบิดทุกอย่างแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่ประกันแค่บ่มีแขวเทิง
ครับผม
คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
สองสองหนึ่งศูนย์
สองสองหนึ่งศูนย์หอยหยังครับ
ห้อยหนึ่งครับ
ควายเฮาอยู่ไสครับนี่
ก็อยู่อุดรครับ
ขอบคุณหลายๆครับ นี่นะครับ ความสูงประมาณเท่าใดครับนี่ เป็นยี่พูดนะครับได้ <laughs> โอ้ตัวเถิก ประมาณเมตรยี่นะครับความสูงเมตรยี่ ลูกบัวขาวใบหลอดครบป่ะครับนี่ ครบนะครับ นี่นะครับเบิ่งตาแต้ม
ยี่สิบเดี๋ยวที่ยี่สิบที่ฮอดในฮอดปีพอดี
แก้มจ้ำนะครับกล้วยสีขาวปีพอดีนะครับนี่ คออ่องจากอ่องครับเนี่ย สองอ่องครับ นี่ครับมึงคออ่องด้วยครับนี่ ถุงน่องขาวขัดกำไรมีนะครับนี่ ทึ่งขาหน้าและขาหลังด้วยครับนี่ ความสูงเมตรยี่ นี่นะครับลำตัว นะครับ ทั้งที่เป็นไข้นะครับ นี่หนาวคักหลายหนาวบ่พ่อ หนาวนะครับ เห็นใจคนขายควายด้วยครับ นี่มาซื้อซอยเพิ่นได้เด้อครับ นี่ ที่เปิดไว้เท่าใดครับนี่ เปิดไว้ห้าหมื่นห้าราคาต่อรองได้บ่ครับนี่ ราคาต่อรองได้เด้อครับงามๆเลยครับนี่ เดี๋ยวครับคันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่
ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
พ่อแม่บ้านผือเก่าแล้วครับ
พ่อแม็กบันผือคือเก่าเด้อครับนี่ นี่นะครับมืด นี่นะครับเห็นแล้ว นี่ครับกับพ่อแม็ก ขอบคุณหลายๆครับ มันหมานเด้อครับ นี่นะครับ บรรยากาศตลาดคึกคืนนะครับ ควายเขาหลายกว่านัดก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นกะสิแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเฟี้ยงนะครับนี่พี่นะครับ บรรยากาศคนหลายหลายครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆเลยครับนี่ ไปเบิ่งว่าผมสิถ่ายแม่ใดให้เบิ่งอีก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เบิ่งแม่นี่นะครับ
แม่ลูกครับ
ความ แม่ลูกบ่ครับ
ครับผม
ความสูงหลายปานใดครับนี่
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเด้อครับนี่
ครับผม
ควายจักปีจักเดือนแล้วครับนี่
ค่อยลูกแรกไหม
ควายลูกแรกนะครับนี่ นี่ครับประมาณ สองสามปีครับ
ประมาณสามปีกว่า
สามปีกว่าเด้อครับนี่ พามูลามาบ่ครับนี่
ๆบอ
บ่พาเลยนะครับ สีแต่ว่าสีเห็นเข้มแห้งเด้อครับนี่ พุง อ่องนะครับสองอ่องนะครับนี่ นี่ครับเล็บใหญ่ดีนะครับนี่ เล็บขาหลังดีขาดกำไรก็มีอยู่นะครับนี่ มาเบิ่งบรรทายก่อนนะครับ ลูกผู้ลูกแม่ครับนี่ ลูกผู้นะครับนี่ บรรทายนะครับนี่ ประกันตำนี้ว่าซื้อยางมันครับนี่
ทุกอย่างครับ
กับลูกตัวนี้ป่ะครับ
แมนครับ
นี่ครับ ลูกตันๆเลยครับ เลี้ยงอุยหุยนะครับ นี่รอๆเลยครับนี่ แม่สูงแล้วล่ะเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยสามห้า ร้อยสามหาครับ
<coughs> พญาเอ็มร้อยสามหานะครับนี่ ร้อยสามหาครับ ลูกชายนะครับสิเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไปหกหมื่นห้าครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้านะครับนี่คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับผม ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโลนะครับ สาวๆอ้อๆจากกิโล
เราเอาสองร้อย
สองร้อยนะครับ
ไปไปได้กับไป
ใจก็ไปนะครับเฟเอ็ม
สนใจเนี่ย
ไม่สนใจดอก <laughs> นะครับ ครับเข้าไป เบิ่ง กันเลยครับ นี่นะครับ ความสูงหลายปานใดครับนี่พ่อ แล้วล่าเท่าไหร่ครับ สามสิบบวกวะ สามสิบห้าบวกเนาะ ประมาณร้อยสามห้าบวกเด้อครับแม่นี่ นี่นะครับเบิ่งลำตัวเด้อครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำก็มีนะครับนี่ ข้ออ่องนะครับ ทุ่งน่องขาวขาดกำไรมาแต่ขาหลังขาหน้าบ่ทันมาเด้อครับนี่ สามสิบห้าบวกเด้อครับนี่แล้วล่านี่ อ่องใหญ่เด้อครับ พ่อว่าสิเปิดได้เท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้แสนหกเด้อครับนี่ราคาต่อรองได้บ่ครับนี่ พ่อราคาต่อรองได้บ่ครับนี่ ต่อรองได้เด้อครับนี่ แล้วก็แม่นี่เด้อครับนี่ของเรา เขาตกขั้นซ้อนอย่างงามเด้อครับตาแต้มเก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเด้อครับคิ้วขาวเด้อครับนี่ ขัดกำไรขาหน้าตีมาแล้วเด้อครับนี่ขาหลังมาแล้ว
ยอดเพชรตัวนี้ลูก
ท้องท้องบ่ครับ
ยอดเพชรสิบเดือนละ
ท้องยอดเพชรสิบเดือนนะครับมีใบหลอดบ่ครับนี่
ครบหมด
ใบหลอดครบนะครับตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่ เพชรอุบลใบหลอดมีบ่ครับนี่ ใบหลอดมีนะครับนี่งามๆนะครับความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ ร้อยสี่สิบบวกนะครับนี่ สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดด้วยสามแสนสามแสน
เปิดไว้สามแสนนะครับ คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์พอยังครับ
พ่อก่อนครับพ่อก่อน
พอก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับมันหมานนะครับ แม่นี่ความสูงหลายปานใด นี่นะครับ
เท่าไรก็มาสามหาขึ้นอยู่ติ
สามหาบวกนะครับนี่ ครับลูกสาวบ่ครับนี่
ฮะ
ลูกสาวลูกเธอไก่
ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่นะครับ โอ้ยเจ้าก็อยืมว่าหลายซอกข่อยสิบินได้อวะนี่
ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับเบิ่งครับคออ่องนะครับตาแต้มแก้มจำถึงแม่ถึงลูกนะครับ
ทำเน่าถูกต้อง
คออ่องถุงน่องขาวนะครับนี่เขาก็ มันก็บ่ตกคือแม่ดอกครับนี่เบิ่งนะครับนี่มันก็สิจังไดคิดว่าตกวะ
มันก็สิตู้คือกันนี่แหละ
เขาตู้คือกันเนาะ
ครับของแปลก
นี่นะครับของแปลก
สองเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งร้อย
แบบผมจะบอกนะครับคันแบบเขาอยากขี่เนาะฝึกขี่ได้แล้วเหยียบเขานะครับเหยียบเขาขึ้นนี่ง่ายปานยังครับนี่ โก้ปานฮานนะครับขี่นี่ อย่างเทนะครับ เขาเขาตู้นี่สิเปิดได้เท่าไหร่ครับนี่
หาหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
ครับผม
ราคาต่อรองได้เราก็ตัวได้อีกครับนี่
ตัวนี้มันขายไปแล้ว
มีตัวใดอีกไอ้
เบิดแล้วครับ
เบิดเราบ่ครับ
ขายเบิดแล้วครับ
นี่นะครับคันมีคนสนใจติดต่อได้เบิดนะครับนี่
ครับผมศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
เก้าสี่ห้าเจ็ด
เก้าสี่ห้าเจ็ด
ครับผม
ไอ้ยังครับนี่
เดี๋ยวครับ
ไอเบียร์
ครับ
ช่อง
ง้อป่า Channel
งอป่า Channel นะครับ
ครับผม
นี่นะครับฝากไปติดตามเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับนี่นี่ครับงามๆเลยครับ เป็นตู้นะครับ เป็นควายตู้มันก็งามอยู่แล้วครับเป็นควายแปลกครับ เอาไปเลี้ยงประดับบารมีไว้นะครับนี่ นี่นะครับบ่เสียหายนะครับนี่ แม่กับลูกสาวนะครับห้าสิบห้าเท่านั้นเด้อครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ความสูงหลายปานใดครับ
ครับสามสิบเจ็ดครับ
ประมาณสามสิบเจ็ดประมาณสามเจ็ดนะครับรถสี่ศูนย์ให้ผมก่อนนี่นะครับอุ้ยหูผมยังนั่นอยู่ครับ เป็นไข้ครับ หนาว นี่นะครับลำตัว แม่นี่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ คิ้วขาวนะครับ ข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ นี่ข้ออ่องก็มีนะครับ ปกติครับ นี่เบื้องบรรทายนะครับ นี่ควายจักปีจักเดือนแล้วครับนี่
ด้วยชนสามปีพอดี
ควายที่เขาสามปีนะครับ ผสมไปครับนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวใดครับนี่
ลูกสร้างครับ
ลูกสร้างอุดรนะครับ ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่
มันเพราะท่านได้ครบรอบ
ท่านได้ครบรอบแล้วครับ
วันที่ยี่สิบสองว่างั้น
ผสมวันที่ยี่สิบสองนี่นะครับ ที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เก้าหมื่น
เปิดไว้เก้าหมื่นราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้หมดเมื่อ
ราคาต่อรองได้เบิดมือนะครับคันมีคนสนใจติดต่อได้เบิดนะครับนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าพ่อยังครับ
พ่อน้อยครับ
ควายเขาอยู่ไสครับนี่
ซ่อมสูงครับ
ควายอยู่ซ้ำสูงนะครับนี่ นี่นะครับ แม่นี่ความสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สิบสองนะครับ ให้ลูกมาได้จักตัวครับนี่
ลูกตัวหนึ่ง
ให้ลูกตัวหนึ่งนะครับ
สองในท้อง
ลูกสองในท้องนะครับท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้องแปดเดือน
ท้องแปดเดือนนะครับควายอายุเท่าไหร่ครับนี่
กล้วยสี่ปี
ควายสี่ปีแล้วนะครับท้องครับตัวใดครับนี่
ท้องกับยกจูเนียร์
ท้องยกจูเนียร์นะครับใบหลอดครบมันบ่ครับนี่
แมน
นี่นะครับ เบิ้งครับ คิ้วขาวนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เข้าแดงๆนะครับนี่คออ่องนะครับ ถุงน่องขาวขัดกำไรมีทั้งสี่ข้างนะครับอ้วนๆหนาๆตันๆเลยครับนี่ เบิ่งบรรทายนะครับนี่
ดอด
บรรทายนะครับนี่นี่นะครับขาดกำไรมีทั้งสี่ข้างนะครับ ประกันตำนี้วัสดุยางมันบ่ครับนี่
แมน
นี่นะครับนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามแสนสาม
เปิดไว้สามแสนสามหมื่นนะครับ ราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
แมน
ราคาต่อรองได้เด้อครับนี่กล้วยแม่นี่ประกันตำนี้สุยางนะครับเนาะประกันเด้อครับนี่
กันท้อง
ประกันทองพร้อมเด้อครับเนี่ยครับ ขอบคุณหลายๆครับ มันหมานเด้อครับนี่ควายตัวนี้จักปีจักเดือนแล้วครับนี่
จะสองปีกว่าเลยละ
สองปีกว่าความสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
พอปฏิบัติ
แล้วเล่าให้นะครับ ประมาณ
แล้วก็จะได้
ร้อยสามสิบบวกเด้อครับนี่เบิ่งนะครับตาแต้มแก้มจำข้ออ่องหนาๆเลยเด้อครับนี่ ควายเป็นควายหนาเด้อครับนี่ ถุงน่องขาวเด้อครับนี่ ใบหูฟอนล่ำพร้อมเด้อครับนี่ เล่าร้อยสามสิบกว่าบ่ครับนี่ นี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำคิ้วขาวเด้อครับข้ออ่องเปิดอกผ่าใหญ่เด้อครับ ขาดกำไรขาหน้ากำลังสิมาเด้อครับขาหลังมาเต็มแล้วเด้อครับ นี่นะครับขาดกำไร ครับลำโตเพิ่น ที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปหาหมื่นหาไหมล่ะ
เปิดไว้หาหมื่นหาเด้อครับนี่ราคาต่อรองได้บ่ครับนี่ คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่ คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
บอกเบอร์ บอกเลย
ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่สอง
หกเจ็ดห้า
หกหกเจ็ดห้าห้อยยังครับ
แต่งาน
ห้อยจะงาคุ้ยเฮาอยู่ไสครับนี่
เพื่อเริ่มสูง
คุ้ยอยู่ซ้ำสูงขอนแก่นนะครับขอบคุณหลายๆครับมันมานะครับอนาคตพอพันธุ์ลูกตัวใดครับนี่
ดาวเนี้ยครับดาวเนี้ย
ลูกดาวเนี้ยนะครับนี่
ครับ
เพิ่งหน้าตานะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
คิ้วขาวนะครับหน้ากระโหนกนะครับนี่
ครับ
จักอ่องครับหนึ่งสองอ่องบ่ครับ
สองอ่องครับบ่แตกบ่แตก
บ่แตกครับ
บ่ส้นคน เห็นมันยิ่งงานน้ำก้นก้อยๆมักไม่ยิ่งขึ้นหวังมันละ
โอ้มักไม่ยิ่งมาครับนี่ นี่นะครับโอ้เจ้าของกันผมเบิ่งส่งเจ้าของมักกว่าควายอีกนะครับนี่
เมียนครับเมียนโอ้ยอันนี้ว่าคือ
นี่นะครับ ขาดกำไรมีนะครับนี่
นี่ครับ
เจ้าของเสื่องเก่งกว่าควาย
ของเครื่องเก่งกว่า
โอ้ยเนาะ
อนาคตพอพันธุ์ได้คุ้ยได้สองปีกว่านึง
อนาคตพอพันธุ์นะครับสองปีกว่า
ครับ
นี่นะครับเบิ้งบรรทาย
นั่นนั่นเห็นไหมยิ่งมันเนี่ยมันบ่ได้ตัวคุ้ย
นี่นะครับเจ้าของเพิ่นบอกว่า บ้านใดลูกสาวดีลูกสาวสวยส่งให้ฟรี
แม่น
บ้านใดลูกสาวขี้ไล่นี่มาแก้เอารถ
แม่น
ขายอยากขายให้ว่ามันนี่ลูกสาวขี้ไล่
จะขายคือเราขายคือเรา
ขายคือเก่านะครับเนาะ ผมว่ามันสิบ่ขายให้คันลูกสาวขี้ไล่
ขายครับขาย
ขายด้วยครับนี่สิเปิดเปิดไว้เท่าใดก็ครับนี่
ห้องไหนมีลูกสาวในรถหาพัน ห้าหมื่นห้า
เปิดไว้หาหมื่นหาด้วยครับราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้เบิดมือ
ต่อรองได้เบิดมือนะครับ
ได้ความเมียเมียกิน
นี่มีตัวใดอีกครับนี่
นะ
มีครับตัวใดครับ โอเกเดียน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
มันมันตัวใดครับนี่
มันบักเพชรเอกมันเพชรเอก
เพชรเอกนะครับ มีใบหลอดพร้อมนะครับจักเดือนแล้วครับนี่
ไปหลอด
เจ็ดเดือนนะครับความสูงหลายปานใดครับนี่แม่นี่ ร้อยสามสิบสี่อันนี้ลูกวันบ้านป่ะครับนี่
บ้าน
ลูกวันบ้านนะครับลูกสาวนะครับนี่ ลูกชายป่ะครับโอ้ยลืมเบิ่งนะครับลูกชาย
มันกระเทยมันกระเทยมันงามมันคือกระเทย
มันคือกระเทยนะครับมันคือตัวแม่นะครับผมว่ามันตัวแม่ ความนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เก็บที่มา
เปิดไว้เจ็ดหานะครับคันมีคน
พอได้เมื่อเมื่อ
ต่อได้เบิดมือนะครับนี่คันมีคนสนใจนี่ประกันตำนี้ให้บ่ครับนี่
ตอนตอนนี้ครับประกัน
ประกันตำนี้นะครับนี่ คันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ได้ครับนี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เก้าเจ็ดหกศูนย์
เก้าเจ็ดหกศูนย์
ห้อยลุงคนโก
ให้ลูกคนโกรธครับค่อยเขาอยู่ไสครับนี่
ทางกันโทษทางกันโทษ
ค่อยอยู่ทางกันโทคือเอานะครับนี่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับมันหมานนะครับ
มันมันครับ
ครับนี่นะครับใจผู้ไทยกล้วยถือกูได้อยากได้กล้วยถือถือมาน้ำใจผู้ไทย
นี่นะครับ
ครับ
เบอร์ติดต่อเดี๋ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดหกห้า
สามเจ็ดหกห้า
สี่สองเก้า
สี่ส สองเก้า
ครับ เจ้ยผู้ไทยผู้ใดอยากได้กล้วยถือกล้วยงามกล้วยเนี่ยไปเลี้ยงติดต่อมาได้ครับ
ใจผู้ลาวมีบ่
บ่ครับ
เอาบ่มีบ่
กันผู้เล่าบ่เอาครับผู้เล่าบ่ไปบ่ได้
<laughs> นี่นะครับ
ครับ ติดต่อมาได้เลยครับเด้อ
นี่นะครับเมาเหล้าคือเก่านะครับเมาเหล้าคือเก่านะครับเด้อ
ผู้ใดอยากได้กล้วยถือ เมาเบียร์ครับบ่ได้เมาหรอกครับ
เอาเมาเบียร์บ่บ่กินเหล้าบ่
ครับ ครับ
โอเคครับ
เปิ้ลว่าเออลอยแล้ว
เอานี่นะครับ
เออ
ความสูงหลายปานใดแม่นี่ตัวตัวแม่ตัวถูกผู้
สามห้าครับ ลูกแม่มันครับลูกแม่มันเออ
แม่เบิดนะครับเหลือแต่ตัวผู้มันบ่ครับนี่
แม่มันครับตัวแม่ครับตัวแม่เออ
เหลือแต่ตัวผู้มันบ่ครับ
ตัวผู้ท่านมี
นี่นะครับความสูงหลายปานใดครับนี่
สามห้าครับ
ร้อยสามห้านะครับนี่
เอ่ออันนี้สามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับตัวนั้นมูลามันบ่ครับนี่
อามูลาครับ
มูลาพามาแล้วนะครับ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วอ่า
อ่า นี่ครับใส่ถุงน่องแล้วก็
อ่า
ขาดกำไรมาถึงขาหน้าขาหลังนะครับใบหูอยากฟอนล่ำนะครับนี่
ครับเปิดให้แล้วครับเปิดให้แล้วครับเปิดให้แล้วนี่
สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ
ครับผม
ความสูงร้อยสามสิบห้านะครับเนาะ
ครับลูกลูกสามสิบครับลูกลูกลูก
ลูกร้อยสามสิบบ่
ครับลูกมันร้อยสามสิบ
ควายจักเดือนแล้วครับลูกมันเนี่ย
เก้าเดือนครับ
ควายควายเก้าเดือนแล้วนะครับลูกมันเนี่ย
ครับเป็นค่อยเก้าเดือนครับนี่
นี่นะครับ
นี่ครับผม
สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ลูกมันเนี่ย
ลูกมันปวดสามห้าครับ
เปิดสามห้าแม่เปิดเท่าไหร่ก็
แม่ปวดสี่สิบห้าครับ
แม่เปิดสี่ห้านะครับเพิ่มหมื่นหนึ่งได้แม่ด้วยครับนี่ นี่นะครับราคาต่างกันหมื่นหนึ่งนะครับยกโค้มไปเท่าไหร่ครับนี่
ลูกโค้งไปเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับนี่
นี่ก็
ราคาต่อรองได้ป่ะครับนี่
ต่อรองเลยครับต่อรองเลย
ราคาต่อรองได้นะครับ
อ่า
ใครมีคนสนใจไปบ้านได้บ้านเลขที่ยังครับนี่
มาที่หนึ่งหนึ่งหกสองครับผม
หนึ่งหกสอง
พอไทยขนาดคือเก่าหรอครับ
บ้านเลขที่หนึ่งหกสองหมู่
โมเกครับ
หมู่เจ็ดตำบล
ทางโท
ท่ากันตูอำเภอ
ทางโท
จังหวัด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับนี่
อืมนี่นะสุภาพความว่าดูแก่แก่ขังได้ไหมเด้อ
นี่นะครับ
ไปหาหอยเสียเลยครับ
หอยเสียขี้เมาคือเก่านะครับเด้อ
ครับผม
นี่นะครับ
ผมโทษยังเมียนะครับ
เบอร์โทรอยืนน้ำเมียคือเก่าครับ เมียอันละว่าอันที่บ่มีเบอร์โทรยันเมียโทรนำมันวะนี่ ยันเมียโทรนำเด้อครับนี่เอาขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับ
ครับ
นี่นะครับกล้วยฟันน้ำนมบ่ครับ ฟันหยังผมก็บ่รู้นะครับได้ยินแต่เพิ่นว่าแขวคงจะโปงนะครับแต่โปงจะโปงว่าซี่ นี่นะครับ แม่นี่นะครับ เบิ่งหน้าตาด้วยครับนี่ โอ้ยตาซีฟู้ดไหม
โอ้ยบักปอบนี่ก็ได้
เนี่ยครับหน้าตา โอ้ มาบอบคักบอบแน่แท้ล่ะ นี่นะครับ
ไปเช็ดออกให้มันแจ้งๆได้กล้องนั่นมั่วปันนังตะลุง
หน้าตานะครับ โอ้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วเนี่ยครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคิ้วขาวนะครับ คออ่องนะครับนี่ <coughs> ขาดกำไรมีนะครับนี่ เบิ่งบรรทายนะครับนี่ ความสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปด
ข้าวๆเด้อนี่
คร่าวๆเด้อครับนี่ อาจจะสูงกว่านั้นเด้อครับนี่ นี่นะครับ สิเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
สองแสนห้าครับ
ราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้ครับต่อได้อยู่
ต่อรองได้นะครับคันมีคนสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับนี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
หกเจ็ดเก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่ห้อยนะครับ
ห้อยกี้
ควายเฮาอยู่ไสครับนี่
สารคามครับ
อยู่นำหอยตาที่พูดบ่นี่
บ่บ่คนละสังกัด
อ๋อคนละสังกัดบ่ นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ มันหมานนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับ ลูกยกมงคลนะครับนี่ผมก็ลืมถาม นี่นะครับบรรยากาศตลาดก็ได้ เลือกมาซื้อมาหานะครับนี่ ตลาดคึกคืนนะครับ จักโมงเหรอ เดี๋ยวจักบึดนะครับนี่
ถามตะลุกตะลุกว่านี่
นี่นะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมง นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ เจ็ดโมงสี่สิบเก้าแล้วนะครับนี่ บรรยากาศตลาดนะครับคนยังหนายังแน่นอยู่นะครับนี่ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้
คนนี้แสคันตลาดครับ
นี่นะครับ
มาแล้วครับผมมาเราเด้อมาเปิดของ
นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเจ็ดสิบห้า
สวัสดีครับ